มีต้นหอมผักชีมาตั้งเยอะนะ
สวัสดีครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ต้มปลาสวายยั่วๆ ครับ ปลาสวายตัวใหญ่มาก เอ้า เอ้า ยายมวน แล้วแกไม่หั่นเนื้อใส่ เย หั่นเนื้อเลยลื่นๆ
โอ้ เนื้อไปใส่ต้มมะพริกอ่อนเอ้ย เจ้า
หั่นตุกเนื้ออ้อยละบักฮีง ไอ้อ้อย มิกินี่ น้องหนูเหย ต้มปลาสวายครับ ปลาสวายตัวใหญ่มาก ตัวละ 6 โลครับ
เอา
นี่
ไปกินเลย
โอ้ เลย อะไร กูเอามาใส่แล้ว
นะ อยู่บ้าน
ไปพายายไก่มากินข้าวเลย ต้มปลาเสร็จแล้ว
โอเค
ปลาสวาย 300 เมื่อกี้น่ะ
เจอไหมเนี่ย
เออ
ประมาณร้อย
300
ประมาณกิโล
5 กิโล
มาจับมันจะ 5 กิโล
เออ ใส่เลิกอะไร
ใช่ไง จะอ่านดิ
โอ้ย เลี้ยงแล้ว
กรอบกัน กรอบกัน
หั่นใส่นะ
ใส่บ้าง
อันก็ เอ้า มีนี่
อันค่ะ สงบยังไง
ยี่ ให้สงบจะเอิงซี่เลย ขอบคุณครับทุกคน
เนื้อปลาสวายคอ
ขอบคุณครับ
กวยโก้
อันกูเองหยุด เอาน้ำไอ้นี่ออก
เจ๊ถือปลาสวายไอ้นี่เลยเลย
จะเลย
ไอ้
ปลาล่นเนาะ
ไม่ ปลาส้มนะ